การอนุรักษ์และการสร้างใหม่ท่ามกลางกระแสของการเปลี่ยนแปลง เก็บไว้ในความทรงจำ โรงเจไม้เก่าแก่อายุกว่าร้อยปีที่กำลังถูกรื้อถอนแล้วบูรณะสร้างใหม่ ถือเป็นความโชคดีในวันนี้ที่ได้มีโอกาสมาสักการะบูชาและทำบุญก่อนที่จะทำการรื้อถอน คลิปนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการรับชมนานสักนิดนะคะ เนื่องจากต้องการเก็บรายละเอียดของโรงเรือนและตัวอาคารให้ได้มากที่สุด หากโรงเรือนและอาคารหลังนี้ถูกรื้อถอนไปแล้ว คงไม่ได้มีโอกาสมาสัมผัสถึงความรู้สึกที่คุ้นเคยได้อีก โรงเจฮะซุ่นตั๊วสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลอง จังหวัดสมุทรสงคราม ก่อตั้งขึ้นโดยกลุ่มชาวจีนฮกเกี้ยนเพื่อเป็นสถานที่กินเจโดยเฉพาะ ซึ่งเมื่อก่อนโรงเจนี้เป็นจุดใหญ่ในการทำพิธีถือศีลกินเจของชาวแม่กลอง แรกๆเป็นโรงเรือนไม้ที่มีขนาดไม่ใหญ่นัก และเมื่อมีผู้ศรัทธามากขึ้นจึงได้สร้างโรงเรือนขยายออกทั้งด้านซ้ายและด้านขวา โดยด้านซ้ายมือของเทพเจ้าเก้าพระองค์เป็นรูปหล่อเจ้าแม่กวนอิม สร้างด้วยไม้จันหอม ส่วนขวามือของเทพเจ้าเป็นองค์ดาวเหนือดาวใต้ ซึ่งเชื่อว่าดาวเหนือคือผู้ให้กำเนิด ส่วนดาวใต้คือผู้ที่มารับเรากลับไปจากโลกมนุษย์ คนมาขอพรเพื่อให้ชีวิตที่มีอยู่ อยู่เย็นเป็นสุข และหากล้มหายตายจากก็ให้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี โรงเจแห่งนี้ผ่านกาลเวลามาเนิ่นนาน พ้นเหตุการณ์ที่ผันแปรมาหลายสมัย จวบจนครบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีในปัจจุบัน สิ่งที่ยังช่วยให้โรงเจแห่งนี้ยืนหยัดได้อย่างสง่างามคือ ความรัก ความศรัทธา ความเคารพ และการดำรงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันมีความหมายไว้ได้อย่างน่าชื่นชม โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมบำเพ็ญกิจกุศลในเทศกาลกินเจ ให้ผู้มีจิตศรัทธาได้มีโอกาสเผื่อแผ่ กุศลไปยังบุคคลอื่นด้วยการบำเพ็ญทานสละทรัพย์สิน แบ่งปันสิ่งต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารเจ อาหารและกับข้าวจึงเป็นเสมือนสื่อกลางที่ประสานสามัคคีให้ทุกคนได้มีโอกาสใช้ชีวิตร่วมกัน ได้รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และแบ่งปันเป็นทานไปยังเพื่อนมนุษย์โดยไม่เลือกปฏิบัติและไม่หวังผลตอบแทนใดๆ อันเป็นหนึ่งในวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการจัดโรงทานในเทศกาลถือศีลกินเจ วันนี้เรามาชวนให้คิด อาคารหลังนี้ได้ผ่านการบูรณะมาแล้ว จนเป็นอาคารที่ยังคงสภาพเดิมได้อย่างสวยงาม แต่เนื่องจากอาคารหลังนี้มีอายุเก่าแก่มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ทางคณะกรรมการเกรงว่า โครงสร้างตัวอาคารโดยเฉพาะเสาที่รองรับอาคาร อาจสึกกร่อนผุพังตามกาลเวลา ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อตัวอาคารในระยะยาว จึงมีมติให้ทุบอาคารหลังนี้ทิ้ง และทำการก่อสร้างอาคารหลังใหม่ขึ้นในที่ดินเดิม โดยในปัจจุบันโรงเจแห่งนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างโรงเรือนชั่วคราว เพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาได้มาใช้สักการะขอพรในช่วงระหว่างที่รื้อถอนโรงเรือนหลังเดิม และเริ่มสร้างโรงเรือนหลังใหม่ในที่ดินเดิม ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณ สาม ปีจึงแล้วเสร็จ หากเป็นไปได้และมีทางเลือกอื่น การอนุรักษ์สถานที่เดิมคงสภาพเดิมและบรรยากาศเดิมไว้ ให้คงอยู่ได้ต่อไปอย่างมีคุณค่า โดยช่วยกันค้นหาทางเลือกที่เหมาะสม และเป็นประโยชน์สูงสุดในการรักษาคุณค่าของโรงเรือนนี้ไว้ คงจะดีกว่าการรื้อถอนและสร้างใหม่ มองเก่าให้ใหม่ไปต่ออย่างไรให้สูญเสียน้อยที่สุด โรงเจที่มีชีวิตในรูปแบบมรดกวัฒนธรรมที่ยั่งยืน โรงเรือนแห่งนี้ถือเป็นหลักฐานทางโบราณคดีที่มีคุณค่า สามารถนำไปใช้ในการเรียนรู้ของคนรุ่นหลัง ช่างฝีมือยุคนั้นเลือนหายไปมากแล้วในปัจจุบันสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่นี้ ควรรักษาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา โรงเรือนแห่งนี้ถือเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่า มีร่องรอยบ่งชี้สถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถทดแทนด้วยการทุบโรงเรือนทิ้งแล้วสร้างใหม่ อีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญคือผู้คนที่เชื่อมโยงกับโรงเรือนสถานที่และประโยชน์ใช้สอยที่สืบทอดกันมา ก็ต้องบอกว่านี่อาจเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แต่มีอยู่จริง และแน่นอนการรื้อทิ้งทุบทำลายย่อมจะส่งผลต่อผู้คนที่เป็นเสมือนความมีชีวิตชีวา หรือจิตวิญญาณของย่านนั้นๆอย่างไม่มีทางเลี่ยง ด้วยเหตุนี้อยากให้ชวนกันมาตั้งคำถามว่า โรงเรือนอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี น่าจะเข้าข่ายสถาปัตยกรรมโบราณทรงคุณค่า และน่าจะต้องอนุรักษ์ไว้หรือไม่ ซึ่งในอีก สองสาม ปีข้างหน้า บรรพชนรุ่นหลังอาจได้เห็นแค่ภาพถ่าย ในอนาคตอาจมีอาคารหลังใหม่ที่สวยงามกว่าเดิม แต่ไม่สามารถคงบรรยากาศเดิม และความรู้สึกดั้งเดิมได้ โรงเรือนหลังนี้ถูกสร้างขึ้นมามากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี สร้างโรงเรือนใหม่ตอนนี้ต้องรอเวลาอีกกี่ร้อยปีถึงจะกลับมามีคุณค่าได้เหมือนเดิม เราไม่สามารถเรียกร้องคุณค่าที่เสียหายไปแล้วให้กลับคืนมาได้ ภาพของโรงเรือนที่มีการก่อสร้างมาแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย ปี โครงสร้างภายในที่ดูสวยงามหาชมได้ยาก ไม่สามารถหาช่างฝีมือมาก่อสร้างได้เหมือนเดิมอีก นี่คงเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้มากราบสักการะขอพร ตรุษจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้อยากเชิญชวนเพื่อนๆ แวะมากราบสักการะขอพรที่โรงเจฮะซุ่นตั๊วจังหวัดสมุทรสงครามแห่งนี้ แวะมาร่วมกันอธิษฐานขอพรในวันตรุษจีน ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองดูแลสถานที่แห่งนี้ ให้ทางคณะกรรมการและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมกันหาทางออกในการอนุรักษ์รักษาโรงเรือนไม้เก่าแก่หลังนี้ให้คงอยู่ต่อไป ก่อนที่จะทำการรื้อถอนเพื่อสร้างโรงเรือนหลังใหม่ทดแทน ขอบุญกุศลที่ได้สะสมมาส่งเสริมเกื้อหนุนให้ทางคณะกรรมการหาทางออกได้ และเกิดการสูญเสียน้อยที่สุด ท้ายนี้ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้ผู้ที่ได้รับชมคลิปนี้ พบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้ประสบผลสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการด้วยเถิด